ก็คือโตมากับโรงเรียนแล้วโตมากับโรงเรียนน่ะก็จำความได้ก็ เมื่อไปเข้าโรงเรียนครั้งแรกก็เป็น สมัยนั้นไม่เรียกโรงเรียนจิตรลดา เป็นนักเรียนอนุบาลที่ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่พระที่นั่งอุดรแต่ก็รู้สึกว่าสมัยนั้นรู้สึกว่ามีครบทุกอย่างเลยอย่างดีคือก็ happy ดี คือว่า มีการสอนที่ถูกต้องที่ ก็สอนอ่านหนังสือ สอน เรื่องการ ใช้ชีวิต ทั่วๆไปอะไรต่างๆ
นักเรียนก็จะเป็นเวรกันที่ว่าแจก
น้ำส้ม
ของว่างแจกน้ำส้มเป็นเวรกันคนละ เวรละสองคนนะคะ เกลือก็จำได้ไหมเป็นเวรกับใครบ้าง จำไม่ได้ เล็กมาก
เวรลบกระดานเวรแจกน้ำส้ม
นะคะ
ก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ ก็รู้สึกว่า ครูบาอาจารย์ก็ให้ความเป็นห่วงให้ความหวังดีให้ความรัก แล้วก็ตั้งใจมีศรัทธาที่จะสอนแล้วก็ทุกอย่างก็ถูกต้อง ต้องดุครูที่ดีก็ต้องดุ ครูที่ดีตอนเด็กๆก็อาจจะไม่ชอบโดนอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆก็ ที่อ่านออกได้เพราะครูทัศนี ที่ทำเลขได้เพราะครูอังกาบอะไรต่างๆเพราะครูมีความบริสุทธิ์ใจมีความเสียสละไม่เคยคิดถึงตัวเอง ทำยังไงแล้วก็เป็นห่วงเป็นทุกข์เป็นร้อนถ้าเกิดนักเรียน ไม่ดีและมีปัญหาทางบ้านอะไรต่างๆก็และติดตามตลอดอันนี้มีเยื่อใยตลอดอันนี้ที่เราประทับใจในโรงเรียนจิตรลดาและครูบาอาจารย์อันนี้คือความรู้สึกที่ มีเยื่อใยความรู้สึกที่ ความรักความอบอุ่นอันนี้เป็นโรงเรียนที่มีความรักมีความอบอุ่น
แผ่นดินนี้คือบ้านของเราจงช่วยกันรักษา เรามีในหลวง ทรงพระเจริญ